สวัสดีครับ กับผมนะครับ เด็กชายเอกลักษณ์ลาดประโคนนะครับ เป็นพี่ไบโอนะครับ
ดิฉันสุชาวดียืนยงเจริญดีค่ะ หรือน้องแกสซี่นะคะ
วันนี้นะครับพวกเราทุกคนนะครับจะนำพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาร่วมแกะรอยบอร์ดนิทรรศการไบโอดีเซลและแก๊สโซฮอล์นะครับ ตอนนวัตกรรมพลังงานทดแทนไทยก้าวไกลสู่เอเชียครับ
พี่ชี้ปุ๊บ ซื้อของใช้คุณจะตอบ ยิ้มหน่อย ยิ้มน้องยิ้ม ค่ะขณะนี้ดิฉันและพี่ไบโอก็พาน้องๆมาถึงหน้างานแล้วนะคะ เราไปถามความรู้สึกน้องๆกันดีกว่า น้องๆตื่นเต้นไหมคะ ค่ะเราไปชมในงานกันดีกว่าค่ะ
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอก กัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมาย เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม